ครับผมวันนี้นะครับเอาใจคอทุเรียนอีกแล้วพาทุกท่านมาที่สวนแม่ชัยนะครับในพื้นที่ตำบลนาแสงอำเภอศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬและที่อยู่ในมือของผมตอนนี้นะครับก็คือทุเรียนนะครับที่ตอนนี้เนี่ยออกผลผลิตมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ ผ่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสีเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าสีนวลนะฮะเหลืองนวลนะครับกลิ่นเนี่ยหอมนะครับละมุนเป็นกลิ่นอ่อนๆละมุนละมุนนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองชิมดูว่าทุเรียนที่อำเภอศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬเนี่ยหรือว่าทุเรียนที่นี่เป็นเขาบอกว่าเป็นทุเรียนภูทอกนะครับ รสชาติเนี่ยจะโดดเด่นขนาดไหนเพราะจากที่ดมแล้วเนี่ยกลิ่นเนี่ยใช้ได้นะฮะแล้วก็ไม่แรงมาก คนที่ชอบทุเรียนคอทุเรียนที่ไม่ได้ชอบกลิ่นแรงมากเนี่ยน่าจะชอบเนี่ยเดี๋ยวลองมาชิมดูฮะ นี่ครับ
ค่ะ วันนี้เราเกษตรออนทัวร์นะคะ ทีมของเรามาเกษตรออนทัวร์กันจะมีทั้งทีมของผู้จำหน่ายทางตลาดด้วย ท่านพาณิชย์นะคะ ท่านเกษตรเป็นตัวโผเลยแล้วก็เกษตรและสหกรณ์อยู่ไหนคะ นี่เป็นผู้สนับสนุนนะคะ เราเป็นเกษตรออนทัวร์ที่มาสนับสนุนกลุ่มเกษตร ซึ่งกลุ่มเกษตรแปลงใหญ่ที่ปลูกทุเรียนเนี่ยอยู่ที่ ตำบลนาแสงนะคะ เรียกง่ายๆก็คือภูทอกตำบลนาแสงอำเภอศรีวิไลนะคะ ทุเรียนตอนนี้ ออกลูกเยอะมาก เราจะเห็นในภาพที่ข้างหลังเราว่ามีทุเรียนพร้อมตัดนะคะ ทุเรียนที่นี่มีรสชาติดีมากค่ะ อยากจะประชาสัมพันธ์ให้ทั่วถึงเลยค่ะว่า ทุเรียนของบึงกาฬไม่แพ้ทุเรียนที่อื่นๆเลยค่ะ ยกตัวอย่างทานมาแล้วคือเม็ดเล็กมาก และเนื้อจะหนานุ่มกลิ่นไม่มีนะคะ ละมุนลิ้นเลยล่ะค่ะ ถ้าใครได้ชิมทุเรียนบึงกาฬก็จะหลงที่อื่นเช่นเดียวกันนะคะ คือหลงลืมทุเรียนที่อื่นจะมาติดใจทุเรียนบึงกาฬนะคะ ฉะนั้นเราประชาสัมพันธ์เชิญชวนเลย ใครที่ชอบทุเรียนเชิญได้นะคะ ที่ตำบลนาแสงอำเภอศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬค่ะ ทุเรียนรับรองรสชาติดีสนับสนุนโดยกระทรวงเกษตรนะคะ จะมีท่านกสเกษตรและสหกรณ์จังหวัด ท่านเกษตรจำหน่ายโดยพาณิชย์และทีมทัวร์เราตอนนี้มากันครบและทีมผู้ปลูกก็อยู่ข้างหลัง เอาใจใส่มี story เยอะแยะเลยค่ะ ว่าทำไมต้องมีแรงบันดาลใจ แรงบันดาลใจให้มาปลูกทุเรียนแล้วก็จะนำทีมกันปลูกเยอะๆในต่อไปเราจะเป็นเมืองผลไม้เหมือนที่อื่นค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ช่วยประชาสัมพันธ์แชร์กันไปต่อๆไปนะคะ ค่ะ
อันนี้คุณแม่ไปเรียนวิธีแกะมาจากไหน
<laughs> คุณแม่ทานบ่อยๆลูก ด้วยความที่ว่าต้องแกะทานเอง คุณแม่ก็ชำนาญเองค่ะ อะไรที่ชอบย่อมทำได้ดีครับ เราจะต้องให้มันได้ตามร่อง แกะไม่ออก สวยไหมคะ โอเค
คนถือก็สวยทุเรียนก็สวยค่ะ
โอเคไหมลูก
เขาบอกว่าทุเรียนที่นี่นะครับข้างในเนี่ยคือมีข้อเสียอย่างเดียวเท่านั้นสำหรับทุเรียนที่นี่ก็คือเม็ดลีบนะครับเม็ดข้างในเนี่ยมันลีบนะนั่นก็เป็นข้อเสียหรือข้อดีก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ <laughs> เดี๋ยวเรามาชิมกันครับ ต้องบอกเลยครับว่าหลังจากชิมแล้วเนี่ยกลิ่นหอมฮะหอมนวล รสชาติอ่อนละมุนนะครับ ไม่แรงมากแล้วก็สำหรับคนที่ชอบกินทุเรียนแล้วก็โดยเฉพาะยิ่งคนที่ชอบทุเรียนที่ไม่ได้เละนะฮะแล้วก็ชอบทุเรียนที่มันมีความกรอบข้างนอกแล้วก็นุ่มข้างในมีความกรุบๆนิดนึงฮะก็แนะนำฮะมากินทุเรียนที่นี่ครับทุเรียนภูทอกที่อำเภอศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬนะครับ นี่ฮะ สุดยอดเลยครับทุเรียนที่นี่ครับเดี๋ยวผมต้องขอไปกินต่อครับ
ค่ะ ปลูก 27 ไร่ค่ะ
มีจากต้นครับแม่
อั่น 450 ต้นค่ะ
มีพันธุ์หยังแหน่
มีสิมีพันธุ์ หลินหลงลับแล จ้ะ กะก้านยาว กะหมอนทองจ้ะ
ตอนนี้ผลผลิตเป็นจังไหนครับแม่
ผลผลิตก็ ดีอยู่แต่ว่าก็ยังบ่ทันได้เต็มที่ค่ะ
น่าเยอะใส่ไหมครับ
จ้ะ ร้าน
จำหน่ายอยู่ร้านกาแฟสดภูทอกคอฟฟี่ค่ะ ก็มีช่องทางออนไลน์ด้วยค่ะ ช่องทางออนไลน์ก็จะเป็นเพจของภูทอกคอฟฟี่เหมือนกันค่ะ มีบริการส่งด้วยนะคะ
คือเราจำหน่ายในราคาเท่าไหร่ครับ
กิโลละ130 บาทค่ะ ถ้าหากว่าส่งระยะทางเราก็คิดตาม rate ค่ะ จุดเด่น รสชาติกรอบ หวานมันเม็ดเล็กนิดเดียวค่ะ เนื้อหนามาก
แรงบันดาลใจก็คือ สำหรับผม คือใจอย่างเดียวครับแนวอื่นจะไปคิดมาก ปลูกโลด <laughs> ขออย่างเดียวว่าเฮ็ดจั่งใดมันสิบ่ตาย ต้นนั้นมันสิรู้จักนำหลังดอกพอลงดินแล้วย้านมันตายคือหยังนี่ คิดว่าทุกคนเฮ็ดได้ครับเฮ็ดโลด